ก็วันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวโซนฟรีสไตล์นะครับ แต่ว่าตอนแรกผมจะมาถ่ายคลิปปั่นคนในฟรีสไตล์นะแบบว่า อ่า เอารถไปปั่นคู่รักอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันไม่มีใครจีบกันเลย ผมเล่นมาสิบยี่สิบตาแล้ว ไม่มีคนจีบเลยสักคนผมว่าต้องรอเวลาอีกนะครับ ต้องแบบว่ารอเวลาให้เขาเลิกเห่อเขาเรียกว่าเลิกเห่อรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันแล้วกันวันนี้เนาะ ก็ รีวิวนั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เข้ามามันก็จะเป็นห้องแบบนี้นะ แล้วแล้วก็มันจะมีห้องซ้อมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มันก็จะมีของมาใหม่ด้วยนะครับ ก็คือบาเลสนะครับบาเลส เอ็ม แปดสอง บี นะครับ เอ็ม แปดสองศูนย์ หรืออะไรนี่แหละ ช่างมันเถอะนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนของ อ่า โซนคุยกันนะครับนะ โซนเขาเรียกว่าโซนอะไรวะ โซนคุยกันนี่แหละ มันก็จะมีรถหลากหลายนะ รถที่แรงที่สุดก็คือรถสปอร์ตนะ ถ้า <laughs> แบบว่าถ้าเข้ามาช้าหน่อยก็ก็อดก็แค่นั้นแหละอด <laughs> โอเคมันก็มีส่วนเป็นเป็นส่วนรถนะครับ ก็ตรงนี้เป็นรถ ก็ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบใหม่เนาะ มันจะมีคนเห่อมากเลยนะครับ อะไรประมาณนี้มิวมามิวมิวขี่พาพาขี่ทัวร์หน่อยมิว วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเนาะก็ไอเตี้ยมิวนะครับเนาะก็ให้มันพาทัวร์แล้วกันเนาะเตี้ยอะไรเตี้ย ขาถึงไหมนะฮะขับขับรถขาถึงไหมเตี้ย <laughs> ขาถึงไหมขาถึงนะโอเคโอเค <laughs> ไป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  ซ้อนครับซ้อนครับผู้หญิงครับผู้ชายซ้อนครับ <laughs> นี่ครับมันจะเป็นมันจะเป็นฮะเห็นอะไร
แบ็คแบ็ค
เห็นอะไร
เห็นคนล่องหนไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นนะนี่มันจะมีไอ้ส่วนของอ่าแข่งรถอย่างนี้นะก็มาแข่งรถกับเพื่อนได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะแต่ว่ารถมันก็ความแรงมันก็ไม่เท่ากันนะครับอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยชนไปชนไปอ่าอ่าห้าวด้วยไปไงล่ะไงอ่ะแฟนผมห้าวด้วยไงอ่ะ <laughs> ห้าวเกินโอเคเดี๋ยวนี่นะครับเออเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยมันก็แบบมันเท่ดีนะมิวเข้าไปข้างในเลยดูว่าข้างในมันมีอะไรเปลี่ยนบ้างอ่าเลี้ยวเลี้ยวขวาเลยครับขวาเลยครับขวาเลยครับ ขวาเลี้ยวสวยสุดยอด อ่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็น่าจะมีแค่รถมาแล้วก็มีแค่ที่แข่งรถประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูจุดจุดเก่าเลยแล้วกันไป จุดเก่า <laughs> ว่าแล้วดีที่ลง <laughs> นี่นะนี่จุดเก่าก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็ในส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงรถตรงเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราไป ไปดูไอ้ข้างในเลยนะว่าเขาจะยิงอะไรกันยังไง
แอบแล้วคันหนึ่ง
อ้าว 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 อ้าวรถติดอ้าว เฮ้ย ใครรถครอบครัวเฮ้ยมารถสปอร์ตออกจากตรงนี้หน่อยเฮ้ย <laughs> แฟร์แฟร์พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาหน่อยแฟร์ พี่ติดอยู่ข้างบน
อ้าว
แฟร์พี่ติด <laughs> พี่ติดพี่ติดน้องสาวพี่ติด
โอ้ย
อ๋อแฟร์เมื่อไหร่มันจะได้ได้เออ ช่วยได้เยอะเลย เอ้ย
พี่พี่เจอแล้ว พี่
เร็วเร็ว
พี่พี่เจอแล้ว
เจอเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึงดิเดี๋ยวพี่พี่ให้น้องสาวคนนี้เขาเขาช่วยพี่ก่อน เร็วเร็วเอ้ยเอ้ยช่วยได้
ไอ้เหี้ยถอยดิไอ้ข้างหลังไม่หน่อยอะ
ไอ้ข้างหลังมันก็ช่วยเหมือนกัน
ออกไม่ได้
ไม่มีคนช่วยตอนนี้ <laughs> มันเป็นช่วงที่แบบว่าวิกฤตแบบว่าไอ้ รถรถเรานะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะครับตอนนี้ <laughs> ไอ้ก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันอีกแล้วเอ้ยเร็วเร็วเร็ว ชนอีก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 นิดชนอีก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 เออเอ้ยจะจะลงแล้วจะลงแล้วจะลงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลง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  มันยังไม่ลงอีกเหรอวะลงแล้ว อ่าแล้วไงต่อ เอา
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยแฟนแฟนชนเออแฟนชนข้างเอ้ยหมิวหมิวหมิวชนหมิวชนหมิวชนอีกหมิวอีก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 นิดอีกนิดอีกนิดอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยอีกเออ
เดี๋ยวดี
เออเอออีกอีกอีก <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยจนเออ
แบ็คลองขับนี้
เข้าไปไหนแฟนเอ้ยหมิวลองชนแบบตุดๆเลยตรงตรงตุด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 เลย
อ้าวออกไม่ได้
อ้าวเอาไม่ได้ <laughs> จริงจัง เอา
เออ
ไอเชลมาช่วยหน่อยเร็วไอเชลมาช่วยหน่อย
ออกไม่ได้อะ
ใครก็ได้มาช่วยหน่อยครับโอ้ มันมันออกหมดดิ มันออกหมดดิ ไอเชลมาเชล
ตามอะไรอะ
ของมาของหมู่บ้านเชล โอ้ดูรถมันดูรถมันนะครับโอ้กว่ามันจะมาถึง
ไม่ใช่ขับรถเลยมอไซค์เหรอ
เชลเชลขึ้นมา
เอามันเดินมา
เอาเอาเดินมา
ไอ้
ไอ้เจียวไม่เอารถมาแล้ว เออไปเอามาไปเอามาไปเอาไม่หมดเลยไปเอาไม่หมดเลยเอามา
ไอ้มีรถมีรถข้างในคันหนึ่งอะพี่เป็นคนขับไปจอดไว้ ก็จะจอดไปแอบ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยตุ๊ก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 ออกไปเลยเฮ้ยมิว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 จับจับออกมาเอ้ยได้ออกแล้วออกแล้วเฮ้ยขี่ชนเอ้ยติดเหมือนเดิมไม่ได้เอ้ย ขี่เออขี่ชนตรงล้อแก้วสวยสวยสวยขี่ชนอีกขี่ชนอีกเฮ้ยเขาช่วยเขาช่วยเขาช่วยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอีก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  ชนอีกชนอีกชนอีกฮะมิวมิวชนเลยเอ้ยมิวมิวเตรียมขึ้นมิวเตรียมขึ้นอ๋อมันมีคนที่ขึ้นหน้ามิวขึ้นมิวขึ้นเออสวยสวย ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับคนที่มาช่วยขอบคุณครับ
ตามกัน
แล้วมาทำอะไรของเราเนี่ยวันเนี้ย อันนี้ก็ล่อ
ใช่ไหนคะ
เอ้ย <laughs> วันนี้จะได้ออกไปเนี่ย
เอ๊ะ <laughs>
เชลเชลเชลก็มากับหมู่บ้านเชลเชล เฮ้ยเขาช่วยอยู่เปล่าเขาช่วยอยู่เขาช่วยอยู่เออเขาช่วยอยู่เออเออ
แล้วมึงจะช่วยกันทับทำไมเนี่ยไม่ออกไหม
ตอนนี้ตอนนี้ผมกดผมกดออกมาไม่ได้เลยนะครับเฮ้ย
เชลเชลเชล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความหวังความหวังเฮ้ยจะออกได้แล้วจะออกได้แล้วเฮ้ยจะออกได้แล้วจะออกได้แล้วจะออกได้แล้ว
ชนกันดิ
จะออกได้แล้ว จะออกได้แล้วจะออกได้แล้วเอ้ยเอ้ยจะออกได้แล้วเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเออมันจะออกได้วันไหนวันนี้
ติดมานานมาก ไม่รู้ได้หรือเปล่า แฟร์ชน ไอเชลอีกรอบ
ชนชน ชน มันก็ชนไปชนมาช่วยๆกันเนอะเฮ้ยไปชนฝั่งเดียวไปชนฝั่งเดียวพี่ว่าชนฝั่งเดียวดีกว่าชนฝั่งกาแฟดีกว่าเชื่อเชื่อว่าฝั่งกาแฟพี่ว่าชนชนฝั่งเดียวพี่ว่าชนฝั่งเดียวน่าน่าจะได้พี่ว่าน่าจะได้
แฟร์เนี่ย ฉันได้
สวยช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันเดี๋ยวเร็วช่วยช่วยกัน เออชนช
กั่นชน
วยกันชนช่วยกันชนแล้วช่วยกันชนแล้ว โอเค โอเคชนเออนั่นแหละนั่นแหละเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ
เอาไม่ออกอ่ะ
เอาเถอะ <laughs> ลงไปพิมพ์หน่อยว่าชนฝั่งเดียว <laughs> โอ้ มันจะออกได้ไหมเนี่ย
ใครเขาจ้างอะไรขับมาไว้ตรงนี้เนาะ
นั่นแหละสิเฮ้ยจะออกได้แล้วจะออกได้แล้วเฮ้ยจะออกได้แล้วจะออกได้แล้ว เฮ้ยจะออกได้แล้วจะออกได้แล้วเฮ้ยจะมันมันมันจากตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะเฮ้ยแต่นี่อันนี้มีหวังอันนี้มีหวังเว้ยอันนี้มีหวัง เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นขับได้ขับได้เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับไหนคนรักว่าเชียวเชียวพาไปหาคนรักหน่อยเร็ว
ให้แบ็คแบ็ค เห็นเห็นนั่นเปล่า นั่นแหละ
เห็นแล้ว
ข้างหน้า
ไม่เห็นนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นปะ
ทำไมอะ
อนาคตเราไง เป็นไหน
<laughs> รถรถมันติดกันเร่ง <laughs> ตอนนี้เหมือนปืนผมหายนะ <laughs> ก็ต้องซื้อปืนใหม่ไงเอาหน้าวาเลนี่ผมก็นึกว่านัดเดียวแตกนะแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวซื้อของแต่งโอเคประมาณนี้ละกันนะครับโอเคอ่าน่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้เออเหมือนเหมือนคากับลูกสองควงอะไรมันจะ nerf มันจะ nerf เนี่ยถ้าใครอยากมาซ้อมนะก็มาซ้อมได้นะครับอย่างนี้ มาซ้อมได้นะครับตรงนี้โอเคเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ข้างในก็ไม่เปลี่ยนอะไรเนาะก็แค่เปลี่ยนตรงที่มีสลิงแล้วก็อ่าบ้านตรงนี้เห็นไหมนี่บ้านตรงนี้แล้วก็มีสลิงอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นสลิงอยู่ตรงนี้เลยนี่มีสลิงตรงนี้แล้วก็บ้านตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับมันก็มีไม่เท่าไหร่หรอกแล้วก็มี ice wall นะครับมี ice wall ใช้สูงสุดแค่สองลูกนะครับอืมประมาณนั้น ใช้ ice wall สูงสุดแค่สองลูกเดี๋ยวผมจะเดี๋ยว
ไหนวะเขายังไม่เห็นไอวอลเลยอะ
มี มีมาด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 ี เดี๋ยวผมลองไปดู ice wall ให้นะว่า ice wall มันอยู่ตรงไหนนะทุกคน อ้าว ice wall อยู่ตรงไหน <laughs> ไอวอลอยู่ตรงไหน อ้าว เมื่อกี้เขาบังไอวอลเว้ยผมว่าน่าจะเป็นกล่องข้างในเกมมากกว่านะผมว่าน่าจะใช่น่าจะใช่มั้งเอ้ยมานั่งได้ด้วยดิตรงนี้เอ้ยทุกคนมานั่งได้ด้วย สวัสดีอย่างเฟี้ยวเอ้ยเฟี้ยวจัดแล้วไงต่อมิว
ไม่รู้ไม่ใช่อ่ะปะ
<laughs> แล้วไงต่อไปเราไปยิงกันดีกว่าครับผมว่าไอ้วอนี่ไอ้วอน่าน่าจะหาจากข้างในนะเพราะว่านั่นแหละหาเหมือนระเบิดเลย น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ นี่นะครับนี่นี่ผมว่าน่าจะหาแถวๆตรงนี้แหละ นี่นี่ได้ไอวอลแล้วสองลูกนะครับนี่การหาไอวอลก็เอาว่าจะแต่มันจะชอบอ่ะนี่ <laughs> โอเค อ่าทั้งหมดน่าจะมีอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ามาเล่นโซนฟรีสไตล์ในนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะรีวิวหมดหรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่สบายด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับลาทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บนี่แล้วก็มันก็มีแปดช่องอย่างนี้ด้วยนะครับไอ เขาเรียกว่าอะไรไอ ไอท่าเต้น <laughs> เมื่อไหร่จะได้ไปนี่อ่ะ